แบบนี้หลายปีเลยนะ
เออแก่แล้ว
โอเคไหมทุกคน
โอเคค่ะ
โอเค
แต่เธอไม่แก่เลยนะแป้ง
แสดงความยินดีก่อน
เปลี่ยนเลยเนาะ
อ่ะ
ย้อน
แป้งวันนี้มาเขาเรียกว่าร่วมยินดีกับเพื่อนเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ แสดงความยินดีกับเพื่อนใช่ค่ะ ก็รู้สึก happy กับเพื่อน เพราะว่าเราเห็นพี่วุ้นทำเซวามาตั้งแต่เริ่มต้นจนแบบอลังขึ้นเรื่อยๆอลังขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คืองานก็คือแบบงานใหญ่
ก็ภูมิใจแทนเพื่อนเนาะพี่แป้ง
ภูมิใจแทนเพื่อนค่ะ
เหมือนเห็นเขาประสบปัญหา
ประสบความสำเร็จ
ในธุรกิจอะไร
ใช่ คือเหมือนแบบ คือไปที่ไหนตอนนี้ก็คือเห็นเซวาเกือบทุกที่ แล้วก็อย่างแป้งไปสิงคโปร์เพื่อนก็บอกว่าแบบเอออยากเอาเซวาเข้ามาค่ะอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบมันฟังแล้วเราดีใจแทน
พี่แป้งอวยพรหน่อย
โอ้ย
เออ
<laughs> จากก้าวแรกจนถึงวันนี้ก็รวยแล้วอย่าลืมน้องนะ
<laughs>
เพราะว่าทุกวันนี้ก็รวยเอารวยเอา
ใช่ ทุกวันนี้ก็อู้ฟู่ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็บอกว่าอย่าลืมแป้งนะ
แต่พี่แป้งเองมีแบบคิดจะทำธุรกิจอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
จริงๆแป้งก็ทำเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าแป้งไม่เก่งเท่าพี่วุ้นอ่ะแป้งไม่สามารถคือยังทำให้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดพี่วุ้นยังไปไม่ถึงตรงนั้น ก็หวังว่าแบบในอนาคตจะสามารถทำได้
มีขอคำปรึกษาอะไรบ้างไหมบางทีแบบกับพวกเรา
คือจริงๆแล้วพี่วุ้นขอคำปรึกษาอะไรหรอคือเขาทุ่มอ่ะคือเขาไม่กลัวที่เขาจะแบบลงเงินในแบบ marketing หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบเห็นเขาทำจริงไปจริงไปเกาหลีจริง แล้วก็มี partner ที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างแบบดีอ่ะดีใจแทน
แต่ว่าพี่แป้งก็ช่วยดูอสังหา
คือ
ได้ลงทำธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะจริง
เราไปทางนั้นหรือเปล่า
คืออันนั้นก็ยิ่งใหญ่เกินไป <laughs> เกินความสามารถของเรา เราก็ได้แค่แบบคอยดูคอยปรึกคอยดูคอยให้คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเขาจะฟังไม่ฟังเราก็รู้สึกว่าแบบแล้วแต่เขา
ๆคือแบบยังไม่อยากจะลงไปจริงจังอะไรตรงนั้นหรือยังไงคะ
คือก็ช่วยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าบางทีเวลาแบบกับแฟนทำงานด้วยกัน ถ้าความคิดเห็นไม่ตรงกันเราพูดไปแล้วเขาไม่ฟังเดี๋ยวเราจะเคืองอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเราก็เลยแบบปล่อยให้เป็นหน้าที่เขาแล้วอันไหนที่เราเห็นเราก็มีหน้าที่ได้แค่คอมเมนต์เพราะว่าเราอยู่ในส่วนของผู้บริโภคเนาะคืออย่างแบบบ้านแบบอะไรเราก็คือเราก็มองได้ในฐานะของคนซื้อจะให้แบบไปช่วยในบริหารลึก มันก็เราก็ <laughs> ให้เป็นหน้าที่เขาดีกว่า
พี่แป้งจ๋าอย่างช่วงหลังๆมาหลายๆคนก็เห็นแบบ สามีพี่แป้งและเหมือนแบบเห็นบ่อยขึ้นเป็นภาพนิ่งอะไรเงี้ยเนาะ
เริ่มเป็นภาพนิ่งแล้วหลังก่อนหน้านี้เป็นภาพเคลื่อนไหวลง IG
ช่วงนี้ได้เปิ ดมากขึ้นค่ะ
คือเราทำอะไรด้วยกันค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นแบบไปเที่ยวหรือมีแก๊งเพื่อนกินข้าวบางทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากลงกับเพื่อนแต่เขาก็อยู่ในรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเราจะถ่ายแยกโดยไม่มีเขาอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเออช่างมันเถอะมีลูกด้วยกันแล้วก็ช่างมันเถอะ <chuckles>
เราโอเคขึ้นไหมที่พอเราเปิดมากขึ้นคนก็แบบว่าแบบไม่ได้ไปตามจี้ตามจุดเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็สบายๆขึ้นค่ะ
แต่เขาโอเคใช่ไหมครับพี่แป้งกับ
เขาโอเคค่ะ
หรือว่าเขายังสนุกกับการเป็นพ่อหมีอยู่ <laughs> สมัยก่อนสนุกกว่า
เขาก็ชอบเป็นพ่อหมีแต่ว่าตอนนี้เขาก็ชอบที่จะ
เออ
อยู่หน้ากล้องบ้างแล้ว <laughs>
สบายสบายเออ
เออเห็นเหมือนแบบถ่ายรูปเป็นแฝดสามชุดเดียวกัน
เออ
คือแบรนด์ทางแบรนด์เขาให้มาแล้วเราก็เห็นว่ามันน่ารักแล้วเราก็พกไปพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยอยากจะถ่ายรูปใส่เสื้อผ้าเหมือนกันเวลาเห็นคนทำอะไรแบบนี้เราก็จะแบบอีแต่คือแบบตอนนี้เราแบบ
ทุกวันนี้ทำเอง
ทุกวันนี้ทำเองตั้งแต่มีลูกอะไรก็เปลี่ยนไป
เออ ค่ะ
<laughs>
ตั้งแต่มีลูกคุณสามีเขามี moment แบบว่าน่ารักกับเรามากขึ้นไหมพี่แป้ง
จริงๆเขาก็น่ารักอยู่แล้ว ก็เลยแบบก็ขอให้เสมอต้นเสมอปลายต่อไป
หลงลูกขนาดไหนคะ
แป้งหรือสามีคะ
ทั้งคู่ค่ะ
อ่ะอ่ะ
อ๋อ
ทั้งคู่
<chuckles> หลงมากหลงมาก
เออ
ตอนนี้พัฒนาการน้องเป็นไงบ้างนะแป้ง
จริงๆอะไรนะคะ
พัฒนาการน้อง
ตอนนี้กำลังน่ารักมาก <laughs> เออหลายคนแบบฟังก็คงจะหมั่นไส้เนาะว่าแบบลูกเราอะเนาะเราเห็นก็
เออ น่ารักทุกวัน
คือน่ารักทุกวัน
เพราะคุณแม่หลายคนจะ
ใคร spoil ลูกมากกว่ากันครับพี่แป้ง
อืมใคร spoil ลูกมากกว่ากันไม่ค่อย spoil นะคะเพราะว่าแบบ ไม่อยากให้ลูก spoil ส่วนมากจะเป็นพี่เลี้ยงที่ spoil
เราต้องสั่งห้าม
ชีวิตมัน fulfill มากขึ้นไหมแป้ง
คือจริงๆเอาพูดจริงๆเลยนะว่าทั้งชีวิตวันก่อนเปิดฟังเพลงรักอย่างเงี้ย
เออ
เราก็แบบเอ้ยทำไมอินกับเพลงรักเพลงนี้จังเลยแต่อุ้มลูกอยู่นะ
เออ
เออคือก่อนหน้านี้อาจจะแบบตามหารักแท้รักแท้ของฉันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้พอมีลูกเราก็แบบเออมันแค่นี้แหละ
เออ
เออ
มาเติมเต็มชีวิตของ
happy
ดี
จริง
ใช่
คนแรกมันดู happy ขนาดนี้คนที่สองต่อเลยไหมพี่แป้ง
ไม่ได้ plan ค่ะเพราะว่าคนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมี
เรายังไม่ได้
เออ
เออเพราะฉะนั้นก็คือแบบคือทุกอย่างมันเหมือนแบบเส้นทางมันกำหนดมาแบบนี้เพราะฉะนั้นก็คิดว่าคนที่สองคือไม่ได้คิดว่าจะ plan ว่าจำเป็นจะต้องมี
ก็ให้เป็นธรรมชาติ
อ่าฮะ
ให้เป็นธรรมชาติไปค่ะ
เลยอืม
คือถ้ามาก็มาใช่ไหมแป้ง
ถ้ามาก็มาถ้าไม่มาก็โอเค
ก็โอเคแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เขาเรียกเราเป็นแบบว่าเป็นคำๆได้ยังคะพี่แป้ง
หม่าม่า
มา
มาม่า
หม่าม่า
ม่า
ยิ่งทำให้หลงกว่าเดิม
หลงมากแต่ทุกวันตะโกนเรียกด้าด้า
เออ ได้
แนนนี่ชื่อดา
เออได
ตะโก้นเรียกแนนนี่
เป็นแบบว่าศูนย์รวมใจของบ้าน
ใช่ค่ะ
อืม
อะไร
อะไรนะคะ
อ่ะอย่างเรื่องสามี
สามีลูกสามีแบบ นักธุรกิจแล้วเป็นที่จับตามองไง
หลาย หลายคู่หลายบ้านโดน
ก็ หมายถึงว่าให้
ตอนนี้มันมีประเด็นเอาพูดกันตรงๆเลยดีกว่าแป้งเออเออมันมีประเด็นว่าเออ
เอออะตรงๆมา เออ
สามีดาราคนนั้นคนนี้ไป
มีสามี
คน
เกี่ยวกับเว็บพนัน
เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรากลัวไหมว่าข่าวจะโยงมาอะไรเงี้ยพี่แป้ง
ของแป้งก็ไม่ มีที่ไม่รู้หรือเปล่า <laughs> แต่เท่าที่รู้ว่าไม่มี
เออ
อืม
คือเราได้คุยกับเขาตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วใช่ไหมว่าเขาทำธุรกิจอะไรที่มาของทรัพย์สินอะไรยังไง
คือจริงๆเขาทำธุรกิจมานานนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำอสังหาอย่างเดียวแล้วในอดีตก็คือก็ทำหลายอย่างแล้วเขาเป็นคนทำงานซึ่งก็มีทั้งประสบความสำเร็จและมีทั้งไม่ประสบความสำเร็จบ้างเพราะฉะนั้นแต่ว่าเท่าที่รู้มายังไม่มียุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เออแล้วก็อีกอย่างก็คือคิดว่าสิงคโปร์ก็ไม่น่ามีทางเรื่องนี้ก็เลยคิดว่า
เออ
ไม่มี
เรียกว่า
กฎหมายเขาเข้มแข็ง
สามีเรารวยแบบมีที่มา <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าจะมีแบบกรณีที่แบบโอ๊ยรวยแบบไม่มีที่มาก็แบบ
เออมันเป็นคำถามที่ชาวเน็ตบางที
มีที่มาค่ะมีที่มา
โอเค เออก็คือแบบว่าสบายใจได้ในคน
สบายใจได้ของ
สบายใจได้
นึง
ในเรื่องของแป้ง
ใช่ ก็
เออ
เท่าที่รู้คือไม่มี <laughs> ตอนนี้ยังสบายใจอยู่ก็หวังว่าก็คิดว่าไม่มีค่ะ
จริงๆแป้งพอเห็นข่าวเราคิดไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องมาถึงเราแน่ๆ
เราได้เช็คของเรา
มันต้องถูกโยงแน่อะไรอย่าง
เลย
มาเช็คของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย
ก็มันยังไม่เรายังไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดสงสัย
อ่า
ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหรวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ยังใช้ชีวิต
ฉันยังต้องทำงานอยู่อะไรแบบนี้
ยังทำงานอยู่
อ่า
แป้งหากับการเปิดวาร์ปของสามีอันนี้คือคุณแป้งโอเคไหมคะถ้าเขาไปขุดเจอหรืออะไร
อะไรคือเปิดวาร์ป
เปิดแบบว่าเปิดที่มาที่เปิดข้อมูล
แบบว่า เปิดข้อมูล
อ๋อ
ที่มาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นก็เปิดกันอยู่
เออ
<laughs> จริงๆจริงๆทุกคนมันก็มีประวัติกันทั้งนั้นแหละค่ะมันอยู่ที่ว่าแบบเราอยากจะเขียนถึงมันมากน้อยแค่ไหนก็ยังไงก็ถ้ามันเป็นข้อมูลที่ดีก็เปิดไปเถอะแต่ถ้ามันเป็นข้อมูลที่ไม่ดีซึ่งอย่างตัวแป้งอย่างเงี้ยเขาไปหาได้ใน Google ก็มีที่ไม่ดีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเราก็แบบจริงๆการเป็นเรามันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเปิดในข้อมูลที่ไม่ดี เราก็อาจจะต้องกลับไปทะเลาะกันนิดหน่อย <laughs> เพราะว่าบางอันก็คือไม่รู้ไง <laughs>
โอเคนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาจะ